สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Ragnarok Landverse ครับผมวันนี้เราจะมาใช้ตังค์กันหน่อยครับเพราะว่าตอน patch เนี้ย Ragnarok Landverse มีการปรับกล่อง loot box ของ monster ทำให้ได้เงินขึ้นเยอะมากๆซึ่งมองว่าเป็นข้อดี สำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นทุกคน ทำให้เราสามารถซื้อปั๊มมาสู้กันซื้อปั๊มสู้มอน ซื้อหินกิวมาย่อยเป็นลูกธนู ghost ลุยดีกว่าครับผม นี่เราจะ เอาเงิน M ไปเจาะรูบูท อันดับแรกเราก็ไปด้านซ้ายมาหรอกครับหน้าห้องตีบวกที่เดิม คลาสสิกยิง NPC ตัวไหนวะเนี่ย หาแป๊บ Add slot to weapon โอกาสติดมันมี 20% ครับ นี่ชูเจาะรูใช้เงิน 300,000 steel 5อยู่ตรงขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับผมไม่เคยมาเจาะเหมือนกัน Armor B class อ่ะ 300,000 โบ๊ะ นับหนึ่งทั้งหมด20คู่ครับมา ยาวๆไป โบ๊ะนับ2ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเดินออกเข้าใหม่ ฟุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปลกๆอันนี้แปลกละ ติดมาหนึ่ง ต่อเนื่องดิเปิดดูตังค์ด้วย steel เหลือ80ก้อนโอเค ได้เรื่อยๆยาวๆนิ่งๆอย่างนี้นับ2โบ๊ะ20คู่ หมดละ ขออนุญาต relock ตัวละครเลย3สบายสบายครับผมวันว่างๆ ของคนที่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้าคิดตามสถิติก็ประมาณ4คู่ครับถ้าได้เกินกว่านั้นก็คือกำไร อยากกำไรเหมือนกันนะเผื่อเธอไม่รู้บ้างเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะฝั่งนี้ ไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้อง4คู่ หลังจากนี้คือกำไรครับ เขาเรียกว่าเอาเงินมาต่อยอดครับ ตอนนี้เอาเงินมาทำอะไรก็ไม่คุ้มเท่าการเจาะของมาขายครับ แต่เราจะทำกำไรให้มากกว่านี้ครับผม เอาของที่ได้ไปเคลือบทอง4คู่ ดวงจะไม่มีจริงๆหรอวะเนี่ยไม่เป็นไร ขอให้ไปดวงดีตอนเคลือบทองแล้วกัน 2 4เหลือ5คู่ติดสักหนึ่งก็อ่ะ ก็ยังดี ดีละ ติดอีกได้ปะล่ะ6คู่นับ6เหลือ2คู่สุดท้ายครับพี่เจาะ คลาสสิกมอลล็อก7คู่8คู่ท้ายขอเหอะ ขอร้องปึ๊บโอเค เจาะทั้งหมด20คู่เหลือเพียง7คู่เดี๋ยวไปเคลือบทองต่อ ระบบเคลือบทองก็สามารถดูได้ของหน้าเว็บของ ROL Landverse ครับไปเปิดให้ดูนิดนึง นี่ Goldsmith ทอง2อีลู5โอลิ5อาดาเมนไท2แล้วก็น้ำยาตัวเร่ง ทั้งหมดโอกาสติด 15% ครับผม นี่ โอกาสติดแค่ 15% ก็ ต้องดวงแข็งหน่อยอะ โอลิก่อนโอลิ โอริ เดี๋ยวรู้กัน ดูแป๊บนึงนะ อุ้ย ไอ้เหี้ย กูละ500,000เลยเนี่ย5 7 35 3,500,000ครับผม ทอง2ตอนนี้ทองราคาเท่าไหร่140,000ตากับน้ำตาจะบอด ขอละนับหนึ่ง หายวับไปกับตา สอง เหลือแค่5 3โอเคมีปัญหาแล้วเอาตังค์ไปโยนทิ้งไป 10M หรือเปล่าเนี่ย4ติด1ติด2แล้วกูมาไงติด2ทุกคน ติดเย็ดไม่ ถามจริงพี่เต้ยเอาเกินพี่ นั่น เจาะทั้งหมด7ติด3ขอคำนวณแป๊บนึงนะ 20 ไอออนครับ บวก0แต่ผมคิดว่า น่าจะขายได้สัก18 18คูณ3 54 54 ไอออน ไอ1ไอออนเท่ากับ1ดอลลาร์ครับตอนนี้ แล้วเราใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ ตอนแรก เจาะคู่ละ300,000ใช่ไหม300,000เจาะ20คู่6ล้าน แล้วก็เรามาเคลือบทอง อีก7คู่ บวก3.5 ล้านใช่ไหม3.5 ล้านอันนี้คือเราไม่รวมพวกอดาเมนไทหรือว่าของจีปาถะทองนี่นี่นั่น ก็อ่ะ ราวๆ10 ล้านกลมๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูเงิน M 10 ล้านครับ ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่15 ออนครับผม คือเราแปลงเงิน15 ออน นี่ เงิน M ถุงเงิน10 ล้าน15 ออน เราแปลงเป็น54 ออนครับ โคตรตึง ผมบอกเลยว่าโคตรตึง โคตรตึง โคตรเดือด โคตรอันตราย แต่ตอนนี้เราจะมีปัญหาเรื่องทองครับ เรามีทองน้อยมาก ตอนนี้ผมออฟดูดมานา2ช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โทษไม่มีผลครับสำหรับสายกายภาพลุยกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ ผมลืมหยิบ adamantine มาเซิร์ฟเวอร์ ROL นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์อื่นตรงที่มันมี adamantine จัดไป300 2คลิกขอบวก8มีอีลูเทพแค่2ก้อนครับหายากมาก2คลิก2คลิก ไป ไป โอ้โห นี่มันยากจังวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บก่อนผมรออีลูเทพมาเป็นเดือนไม่เป็นไรครับเราแก้มือด้วยการออฟปีกมีปีกขาวอยู่สถิติการออฟปีกผมก็คือ3ปีกแตกในครั้งแรกทั้งหมดเลย แต่วันนี้แหละ ผมจะมาแก้แค้น 40% ไม่ติดได้ยังไง งงมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไป ซึ่งออฟที่ผมต้องการตอนนี้นะครับแน่นอนครับผม ไม่ Expert Archer ใช้มะละกอ3ในการรี โอเค success อะไรก็ได้ ออฟที่เราต้องการตอนนี้เป็น Expert Archer 3 Level 3 ครับ แล้วก็คาเนลที่มีราคาอยู่แพงๆเลยตอนนี้ หรือไม่ก็ออฟ spell level 3 อะไรก็ได้ level 3 มา โอ้สวะเลยอะซื้อแป๊บ การออฟ1ครั้งจะใช้1ล้านครับผม การรีออฟก็จะใช้เป็นมะละกอ มาลังโด ซิลเวอร์ไว Expert Archer มา โอ้โห เละ ไป ไป Fighting Spirit Level 2ก็ยังไม่พอครับผม ไม่พอนะ Level 2มันยังน้อยไป เรารีเรื่อยๆ18 ล้านอะ Success Special Strength ไม่ได้ครับ ไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ เหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่ เพราะฉะนั้นเราจะดีต่อไป เรื่อยๆ รีจนกว่าเงินผมจะหมดครับผม หรือปีกจะหายไปก่อน สนใจรีไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แตก อีกแล้ว ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลย กดไปแค่6 ครั้ง ไอ้หน้าส้นตีน ดูกันว่ามีอะไรให้ผมทำอีกบ้าง ไปแล้วครับผม ปีก แตกสลายอีกแล้ว วาวุ่นเลยทีนี้ หมด จบกัน วันนี้ patch อัปเดตเกี่ยวกับ loot box monster กับ stamina loot box ก็จะเป็น loot box ของ monster ตัวนั้นเลย ว่า drop อะไรบ้าง ไม่ได้เป็นช่วงเลเวลอีกแล้ว monster loot box เซนี calculation formula นี่น่าจะเป็นสูตรคำนวณ min max น่าได้ประมาณ100ถึงทั้งหมดเลเวล100กว่า90 100 คีด drop rate ยาเลดิกมีโอกาส drop จาก loot box เหมือนเดิม อันนี้การ์ดก็ drop ปกติ น่าจะยกเลิกโทษการ drop มั้ง ระยะห่างเลเวล ราคาลดลงครึ่งหนึ่ง Information Official Soon Mining System Stamina ขุดแร่เสีย10 stamina ถ้าเป็น blessing แร่ม่วงก็จะ1,000โอเวอร์บ็อกไม่มีของแล้วไม่มีของสวมใส่ โอ้พวกเหมือนกัน gift box เอา Santa Playing Card ออก Battle of Midgard AFK อะไรไม่รู้อันนี้ เกี่ยวกับโทษ AFK costume โอเค WOE Moonstone อัปเดต น่าจะมีแค่นี้ ต่อไปไปดูกล่องอุลตร้าแมนก่อน อันนี้น่าเป็นแพ็กเกจ2,800 ออน ก็คือมึงซื้อกล่องมา แล้วมึงจะเลือกได้เลยว่ามึงจะเอาอุลตร้าแมนตัวไหน
คนนี้100 บิตจ้าอ่านนิดนึง
เป็นส่วนของ garment พี่แม็กโรสสวัสดีครับ
จี้เต้ยคอถอ
อุลตร้าแมนทาโร่ส่วน garment <laughs> แล้วก็มาดูไข่อุลตร้าเซเว่นของที่ได้จะเป็นของ not for sale ประมาณ 3 ชิ้น 4 ชิ้นอุลตร้าแมน 4 ชิ้น เหมือนมันจะมี combo อยู่นะ แล้วก็ SSR สุดน่าจะเป็นกระเป๋า ปกติมันจะเป็นกระเป๋ากรีดใช่ปะแต่เซิร์ฟนี้มันเปลี่ยนเป็นกระเป๋า hiding เป่าพึ่งเป็นเป่า hiding ละ แล้วก็ Arch Angel Balloon เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนของข้างล่างก็เหมือนเดิมทุกอย่าง Effect All Stat 3 EXP 15 drop Drain SP HP 2% from damage increase damage small mid luck attack speed 1 เหมือนไอเอฟเฟกตรงนี้น่าจะยังไม่ตรงอยู่ได้ 2 เดือนมั้งนี่ทั้งหมดกำลังทำ3ส่วนมั้งเห็นของจริงในเกมยังเห็นแล้วครับ ไอปากอาร์คแองเนี่ย drop rate EXP from monster 5 เปอร์ drop rate กับ EXP อันนี้คือ skill ชุบเปล่าวะ อันนี้คือ skill อะไรวะ ชุบใช่ไหมอุลตร้าแมนบอลลูนน่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวไปลุยกัน
ลูกจะตื่นเต้นทำไมนี่
โยโย่จะตื่นเต้น
ตายแบบนี้
เดี๋ยวแบบว่าเหมือนแบบคดีฆาตกรรมของโคนัน
อุ้ยโอ้โหทีแรกได้เลยเอลิช
ไปทางขวาไปทางขวา
อุ้ยโอ้โหเอลิชสองอันแล้ววะ
อะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่เอาจัด
บวก10นี่
ปึ๊บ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 
ครบแล้ว
ปึ๊บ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 ไอสัตว์ได้แล้วนี้
มาทำ quest
โอ้ยนี่สว่างนี้โอ้บอลลูน
ครบ
สัตว์
มันมี quest ด้วยเหรอ
ยังไม่มี quest
ไม่ได้ครบได้อันเดียวไอสัตว์เกือบ20ฟองแล้ว
ไม่ใช่มึงเปิดก่อนมันใช่ไหมไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้ไอ้เหี้ยนี่อะไรไม่รู้อุลตร้าแมนบอลลูน
แปลว่ามันมี quest แล้วดิเพราะว่ามันมีคนเปิดได้นะ เปิดอีเวนต์
นี่ได้ปะได้ปะอันนี้เดิมไหม
quest ตรงไหนอะ
มอนมันโหดปะวะ
โอ้ยเหี้ยเย็ดแม่พอกล้ามปู
ฝากกูไว้
นี่ quest ส่งมา
อันนี้คือพี่เต้ได้สักอันยัง
อ่ะอุลตร้าแมนบอลลูนมา
ไปทำ quest
quest อะไรอ่ะไหนไหนทำ quest อะไรกล่องคุยก็เปิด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 กูเปิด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 กูแตกกูไม่ได้อะไรเลย หรือว่ากูต้องแปลงร่างวะ
ลองเลยกี่
กามูกามูไอ้เหี้ยคนพิการมันคือคนพิการที่ขาหักไปปึ๊บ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 
เฮ้ยมา
อะไรมาเซเว่นว่ะได้หนึ่งอันแล้ว
เนี่ยมันได้เยอะอัปเปอร์
อ้าวไอ้เหี้ยนี่พูดดีๆหากันเนี่ยควักอันนี้ขาดอะไรอันนี้ผมขาดอะไร
แล้วได้กระเป๋าผมจะต่อ10ท่อน
ปับปับปับ
มันขายไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่
ปับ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 
อ๋อกระเป๋า
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
โอ้เฮอีเต็มตัวแล้วกูว่าไม่ต้องซื้อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอะไรคือเซลตันแบทเทิลน่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้
ยาวแล้วว่ะ
เร็วกว่านี้
โอ้โหโอ้โห
ยาวแล้วว่ะ
โอ้โห
กลับมาไปพายอนไปรี
รีอะไรรีไม่ได้น้อง
รีไม่ได้
ไม่ได้อะไรสักอันเลย
มันรีไซเคิลไม่ได้หรอ
รีไม่ได้
เฮ้ยแต่เซเว่นบอลลูนนี่ไง
นี่ไงได้เลย
ไอสัตว์ละขาดอันเดียว
ขาดชิ้นเดียวมันต้องทำยังไงขาดชิ้นเดียวต้องทำยังไง
สรุปมันรีไซเคิลไม่ได้จริงเหรอวะ
ไม่มีแล้ว
เปิดเพิ่ม
ไอ้เต้ยไหนมึงได้อันต้าซื้อบอลลูนใช่ไหมเมื่อกี้
ได้บอลลูนมา
เออมึงได้แล้วมึงขาดอีกอันนึง
ไปทำยังไงเต้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ตี้ไหมมาทำยังไง
นี่ให้อุลตร้าแมนไถมันดูเร็วจังวะ
มันเป็นถักคีไง
ใช่สกีแต่มันดูเร็วจังวะ
มึงซื้อทีเดียว40 ฟองเลยเหรอมึงหลอดที่อันนี้
ไม่หลอนเฮียกันนะ
เฮ้ยพี่เตอร์อยู่
นี่ไง
ทำไมพี่เตอร์ต้องทำร้ายตัวเอง
เห็นกลัวมาแล้ว
ไม่ใช่วันนี้มันต้องเป็นไฟอิง เฮ้ยกูจะเปิดไอ้นี่ไม่ใช่รั่วอย่าง
ไปยิ่งอะไรวะ ไม่ใช่นี้
เปิด
เริ่ม
เปิดอะไรวะ คุณหลุนคุณหลุน
ไป โอ้ยเฮีย
มาแล้วรัว
พี่เตอร์ตึงจัดพี่เตอร์ตึงจัด
โอ้โหตึง
บอกเลยว่าขี่อุลตร้าแมนเป็นปีอะไอ้เหี้ยยังไม่หมดอะ
ๆแม่งเป็นปี
เฮียกูแตะ
ตัด
โยแม่งอย่าง
เฮียทำไงดีวะ กูขาดแค่ชิ้นส่วนเดียวว่ะตอนเนี้ย
เช่าอ่ะ
ประเด็นมันคือ
ตีล่อตีล่อตีล่อ
เฮ้ยไอโยโย่ไปทำ quest กัน
เวลาพี่
quest ที่มันให้ทำ
อุ้ย
ตีล่อครับตีล่อครับตีล่อครับ
ก็เจ็ด
แม่
ง่ายๆกดแปดเลยพี่มันต้องกดแปด
ไม่รู้ต้องใช้ฟรีอ่ะ
เปิดคุณหลุนให้กูทีดิเปิดคุณหลุนทีดิ มันลงได้วันละรอบหรือว่าอาทิตย์ละรอบหรือยังไงวะ
วันละรอบมั้ง
รู้ใช่ไหม
คนละรอบเลยเหรอ
ไอ้เฮีย
ไงขอดูหน่อยดิใครมีข้อมูลมั่ง
กูจะสู้แปด
ข้อมูลก็เดียวกันนั่นน่ะ
ไม่ใช่มันไม่มีครบนี่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
มันลงแบบปาร์ตี้ด้วยนะเนี่ย
เฮียกูได้ของจำเดิมมาชุดหนึ่งไอ้สัตว์
จะอ้วก
มันต้องทำ story quest ก่อน อ๋อ ก็เหมือน quest เก่าๆที่แบบ
ปกติอะ
quest เปิดก่อน
กูเหยินน้ำไหมดิ
เดี๋ยวกูจะมีตัวละครไปท
upper middle เราขาดส่วน SSR อีกส่วนหนึ่งอะน่าจะขาดเราขาดอันนี้มั้งไฟกุนต้าเซเว่น อันนี้สุดท้ายละ เอา นิดนึง10 40บอง เปิดปั๊บ กิ๊บ กิ๊บ เฮ้ย นี่ไง สวะ จบ แค่นั้นแหละปลาย้อนปลารวยเว้ยโหยแต่ไอยา SPD กับไอ้เหี้ยนี่เยอะจัดเลย อินซูเลน สมอล ใบ A ใบ B แปลงร่างได้มา12อัน วิงวันได้มาอย่างเยอะ SD อีกเยอะ เออละอย่างนี้คือเออละ เป่าไฮดิ้งไม่ออก เราจะกดแบบว่าแบบชิวๆอ่ะสุลต่านอ่ะเข้าใจปะ1นับไปเรื่อยๆ2นับ3 4 5 6 5สูตรนี้ไม่ได้สูตรนี้ไม่ได้สูตรนี้ไม่ได้ ถ้าแตกต้องถอยมา4 5 6 5เปลี่ยนอันดีกว่าปะ4 5 6 7เสร็จงานไป1แค่นั้นแหละ เปลี่ยนอันที่2 1 2 3 4 5 6 5 6 7 5เปลี่ยนอัน1โซตามหายากแล้วครับใช่4 5 6 7ก็ถือว่าได้อยู่แตก1ติด2เรื่อยๆเปล่าวะ ไม่เอา8แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ไหววะ1 2 3 4 5 6 7 3อัน แตก1ติด3เรื่อยๆเปล่าวะ1 2 3 4 5 6 7 8 บวก 5 1 2 3 4
ไม่ใช่ปกติพรุ่งนี้ใส่น้ำแล้ว
ต้องใส่น้ำอุ่นด้วยเหรอ
มันแห้ง
โอเค
ใส่น้ำแล้วก็
4 5 6 5 6 5 6 7โอเค 2 3 4 5 6 แตกหนึ่ง อันนี้คือของที่เราได้จากการฟาร์มเมื่อก่อนเอามาลงทุนเสียดามันทายสักนิด 2 3 4 5 6 5 6 7นั่น เอิญขอยัดเอิญ 3 4 3 4 5 4 5 6 5 6 5ไม่ใช่ไรสัตว์6ไปแตกๆไปเลยไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะ5 6 5 6แตกเถอะ 3 4 5เงินไม่พอวะ เหลือ 1,900โอ้โหมาขัดจังหวะ 6 7พอดี6 7 6 7 1ครับผมพี่หาวิธีเอิญอยู่ครับ 5 6 5 6 5มึงกวนตีนละ 7หมดอะไรเป็นทายหมดพอดี1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 12อันแตกแดงไป4ติดบวก7ไป8อัน ได้เอิญยังวันนี้พี่ยังไม่เห็นผมเปิดไข่อะดิพี่ทำผมไม่ได้ว่าอะไรพี่นะพี่ดูนี่พี่เห็นไหม drop 15 เปอร์ล่าบอสต้องมีหรือเปล่าถ้าพี่ไม่มีคือรบกวนตอนพอบอสจะตายพี่รบกวนเข้า land มานะโอเคไหม drop 15% combo set มันอะแค่นั้นแหละ นี่3ส่วนนี่มันจะเป็นอย่างนี้เวลาใส่ นี่ครบเซตเป็นไงแล้วมันเป็นยังไงอะหรือว่าถ้าคุณจะไปมีของไม่ครบแบบนี้นะผมอนุญาตให้คุณซื้อใบนี้มา นี่จังหวะผมจะยิงบอสตายพวกคุณสไลด์ตัวเองเนี่ยออก warp ไป นี่สไลด์แบบนี้ จังหวะบอสจะตายปุ๊บคุณจะได้ M ใช่ไหมคุณหลบ M ให้ผมนี่คุณสไลด์ตัวเองงี้ไปยืนหน้า warp งี้ปุ๊บพุ่งเข้าไปเลย โอเคนะเอาหน้าถูดินโอเคเปล่าเย็ดหมูจะอ้วกโอ้โหนี่ก็ออกแบบดีไซน์โดยดีไซเนอร์ชื่อดังอันเนี้ย สัตว์ขี่ อย่าใช้คำว่าสัตว์ขี่ครับใช้คำว่าคนพิการ นี่ถ้ามีกระป๋องข้างหน้านี่คือขอทานเลยนะเนี่ย เคไปละ กะจะมาเปิดไข่เฉยๆแล้วแม่งมาตีบวกได้ไงก็ไม่รู้ Alexis Infinity X Alexis Infinity โอ้เติมตังค์ก่อนเลยพี่อันดับแรก